ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่องปอนซ่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ แวะ ผ่านมาเจอทีมงานเนาะ ที่ขับรถคอกเจอพี่บ่าวครับสวัสดีครับพี่บ่าว ครับ เดี๋ยววันนี้มาเจอแล้วขอรีวิวรถหน่อยเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ วันนี้ก็อยู่กับ
รีวิวรถคันนี้เลยไหมครับ
ยังพี่ <laughs> เดี๋ยว วันนี้ก็อยู่กับ d-max เนาะ d-max อันนี้เป็น รถปีอะไรนะพี่
ปีตอนนี้เป็นตามจริงมันเป็นปี06 ตอนนี้แปลงหน้า
06 แปลงหน้า
เป็น2010แปลงทั้ง ชุดของไฟชุดคอนโทรลหน้า
ฮะ อันนี้พี่จะวิ่งไปไหนเนี่ย
อันนี้ใส่ของวิ่งไปกันตนาครับวันนี้ก็อยู่สังขะ
ฮะ ฮะ
ก็เป็นชุดไฟกล่องไฟของตัว2010เพราะว่าจากเดิมกล่องมันเคยมีปัญหาว่า
ฮะ
หลายอย่างครับรุ่นนี้คอมตัวแรกครับ
เดี๋ยวดู รอบๆไป มาเดี๋ยวก็ ขอเปิดดูเครื่องก่อนเลยแล้วกันนะ
เครื่องมันไม่มีอะไรเลยครับมีแต่น้ำมันเครื่องเยิ้มเต็มไปหมด
แวะมาเจอพอดี ขอถ่ายหน่อย อันนี้พี่ขนของหนัก ใช่พี่
ตอนนี้ใส่ของมาประมาณ4 ตัน 2 4 ตัน 3
อ๋อหนักเยอะ นี่
ประมาณนี้ไม่มีอะไร
อันนี้ทำอะไรมาบ้างแล้วพี่
อันนี้ก็มีอินเตอร์3 นิ้วหม้อน้ำ
โอ้
มี remap
เสียงรถดังมากเลย
เพียวๆ
อันนี้เป็นเทอร์โบ
เทอร์โบ3000ปาก4804
เขาเปลี่ยนแล้วเหรอวันก่อนเห็นเป็น
ตัว เป็น5ตอนนี้เป็น04 04ป้ายเขียววันโว TE 04
แล้วไอ้ ท่อนี้กี่นิ้วไหมพี่
ของนี้เป็น3 นิ้วครับตัดไอดี ยิงขึ้นบน พวกปลั๊กพวกนี้ถอดทิ้งหมด ไม่ได้ใช้แค่ไอ้ปลั๊กเอโฟตัวเดียว
อินเตอร์
อินเตอร์3 นิ้ว เป็นหน้า
อันนี้ใช้งานประจำเลยเนาะพี่
ใช้วิ่งทุกวัน
อ๋อ
วิ่งทุกวัน ใช้งานจริงวิ่งทุกวันครับ
เดี๋ยว
นี่เห็นไหมนี่เขาเรียกอย่างนี้ปลั๊กกล่องปลั๊กเต็มเนี่ย
ที่พี่แปลงมานะ
ใช่
เออพี่ผมเลยลืมถามว่าไส้ในเนี่ยพี่ทำอะไรไปบ้างแล้ว
อันนี้ยังเป็นเครื่องเดิม standard นะครับ
ฮะ
เป็นเครื่อง2500เพราะว่าถ้าเราทำมากเกินไปเดี๋ยวมันลำบาก เพื่อนๆเขา ขายของลากกลับบ้านนะครับรถแรงจอดู
มีเปลี่ยนอะไรไปบ้างในนี้
อันนี้มีเป็นหัวฉีดนาวาร่าครับ
อ๋อ
947ก็ลืมบอกแต่เบื้องต้น ก็มีแคม
แค่
คู่หนึ่ง ของค่ายไหนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ
ฮะ แล้วไอ้คลาสแล้วพี่
คาร์ดตรงนี้ก็เป็น BRC เป็น ผ้าผสมครับหวี2ชั้นผ้าผสม
ส่วนไอ้เกียร์
เกียร์เป็นเกียร์เรียง
เกียร์
นครปฐมนะเสถียรนครปฐม
อ๋อเสียงรถดังหน่อยนะ <laughs> แต่น่าจะฟังชัดอยู่แล้วไอ้เพลาล่ะพี่
เพานี่เป็นเพาเอวครับเพาลอยครับเดี๋ยวไปดูไป
ไปดูกัน เดี๋ยวไปมองดูจะมองเห็นป่ะเนี่ย
เพาเป็นเพาเอวเพาลอยครับเพาเอว
เดี๋ยวก้มไปดูข้างล่างกัน มองเห็นอยู่อะ
ก็เป็นแหนบ16 มิลกับ12 มิลข้างละ10
เออ
เพาเอวแขน30
ถูก อันนี้มันจะยื่นออกนิดนึงนะ
แต่ก่อนนะพี่ทำล้นแต่ว่ามัน เวลาเราใส่ของมันสกปรกนะครับมันสาบขึ้นอย่างนี้
ดูรอบๆคันก่อน
กระทะ8 นิ้ว
กระทะ8 นิ้วใช่ไหมพี่
ยางเป็น225
ยางนะ
75 14ครับ
เป็นยางบรรทุก
XCD
เลอะหน่อย
ก็ลมก็135
ล้อหน้าก็จะเป็น TE นะ
TE ครับยับแดง ET 10 นิ้วครึ่ง
โอ้เยอะอยู่ แกมก็จะเป็นคาร์บอนเนาะพี่
ครับ มันเก่าแล้วแต่ก่อนมันก็สวยมันหลายปี
ล้างไปก็สวยแล้วพี่ แต่แบบนี้มาแบบเจอแบบกระทันหันเลยเนาะ <laughs> มาเดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยมีอะไรพี่ ข้างในห้อง คนขับ ครับโอ้ รถใช้งานจริง ก็มีดิฟฟี่
ที่6ตัวมีเบาะ วัดวูด1ตัวมีพวงมาลัยแค่นี้ครับไม่มีอะไร
อันนี้ลืมถามว่าพี่ใช้บูทเท่าไหร่
ก็บูท ใช้อยู่40 45ไม่เกิน50เพราะว่า เครื่องเดิม standard เลย แต่ใช้มากไม่ได้เดี๋ยวไส้ไหล
ส่วนในนี่ก็ คอกเป็นเหล็กหนาพี่
ก็เป็น เป็นเฟรมเหล็กเต็มข้างเหล็กเต็มหัวเป็นเหล็กทั้งลำครับแค่ว่าเสาเป็นเหล็ก อันนี้ก็ของก็ประมาณ4 ตันกว่ารวมรถก็ประมาณ เกือบ7 ตัน
ฮะ
7 ตันหน่อย
เดี๋ยว ลองฟังเสียงตรงไหนเดียวพี่
ได้ผมขับไปส่งของเลยก็ได้ครับ
ฮะ โอเคพี่ เดี๋ยวฟังเสียงดู
ไปแล้วนะเชียร์
ครับ
เดี๋ยวผมขับโอ้อย่างชันมาก
ปิดฝาก่อนพี่
ดีมาก
<laughs> ไหน เสียบให้ข้างหนึ่ง เอานี้มาหน้าพี่
ได้ไหม
แบบนี้ป่ะ อยู่ไหมพี่ ติดเครื่อง
เอาแล้วนะ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่ ขึ้นนี่พี่
นี่อย่างชันอ่ะไม่รู้ขึ้นได้เปล่ากลัวแหนมมันโดน
ฮะ ผมว่าติดนะพี่ถอยไหม
ได้
เดี๋ยวดูให้พี่ โอ้เสียงโบหวานอยู่นะ อ่ะลองเบิ้ลนิดหนึ่ง เดินทางปลอดภัยพี่ แล้วเจอกันใหม่ครับ ไปแล้ว ครับตอนนี้ก็เดินทางไปส่งของต่อแล้วครับ บ๊ายบายครับ ฝากกด ไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ พี่จะไปทางไหนนะพี่ พี่ไปไหน
นอนรออยู่ปั๊มเนี่ย
อ๋อเราอยู่ปั๊ม
ส่งของ
ครับ พี่ออกเวลาเท่าไหร่เนี่ย
3 โมงเช้า
อ๋อ 3ครับ งั้นเดี๋ยวผมวนไปซื้อของเดี๋ยวนี้แล้วเจอกันใหม่พี่
ครับ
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 ครับ ถ้าเจอก็ทักทายนะพี่จำได้อยู่เนาะ
ได้
<laughs> ครับ นะ ปิดคลิปแล้วบ๊ายบายครับ